เธอหญิง มื้อนี้ฉันสิพาซุมหมู่เธอมาชมบรรยากาศโรงอาหารที่ฉันเฮ็ดงานอยู่เด้อ มื้อนี้ข้าวเที่ยงของฉันก็เป็นต้มจืดแล้วก็พริกเผา ผักกับก็มีบักแตงแล้วก็หน่อไม้ มาเด้อ มากินข้าวกับฉันเด้อ อันนี้ก็ต้มจืด แซ่บแซ่บ ซดน้ำโกกโกกคือเก่านั่นล่ะหญิง ฉันก็กินไปนำคุยไปนำนั่นล่ะ ตามประสาฉันนี่ล่ะหญิง ต้มจืดก็แซ่บแซ่บ สามีฉันเขาก็ถามฉันว่า หนูถ่ายคลิปอีกแล้วเหรอ ฉันก็เลยตอบไปว่า ใช่ หนูถ่ายคลิป เขาก็เลยบอกว่า หือ ยูทูบเบอร์ใหญ่ เขาว่า เขาหาว่าฉันเป็นยูทูบเบอร์ใหญ่ เอ้า ก็ฉันเฮ็ดทางนี้ ฉันก็ต้องถ่ายคลิป เฮ็ดหยังฉันก็ต้องถ่ายคลิปแหละเนาะ มื้อนี้ฉันก็สิฟ้าวกินเป็นพิเศษเนาะ เพราะว่าฉันฝากพี่สาวฉัน คนในแผนกเขาน่ะ เอาบักกะท้อนมาขาย บัดทีนี้เขาเอาไว้หน้าโรงงานป้อมยาม ฉันก็สิไปเอา แล้วฉันก็สิไปซื้อพริกเกลือ ซื้อน้ำตาลพร้อม มาเฮ็ดกินพร้อมเลยตอนเที่ยงนี่ล่ะ ฉันก็เลยบอกไอ้อ้วนว่า อ้วน อ้วน เธอฟ้าวกินข้าวเด้อ ฉันสิพาเธอไปเอาบักกะท้อนหน้าโรงงาน ไอ้อ้วนมันก็ฟ้าวกินอย่างไวเลย บัดใดแท้เขากินเสร็จก่อนฉัน ฉันกินเสร็จทีหลังเขาอีก ฉันก็มัวแต่โซ้ยไอ้บักพริกเผาอยู่เนาะหญิง ก็ฉันแซ่บน่ะ ฉันก็กินไปนำ ฉันก็หันหน้าหันหลัง แนมพี่สาวฉัน เขาประชุมเขาก็บ่มาจักเทื่อ แต่ว่าพี่อ้ายฉันนั่นมาแล้ว ตักข้าวมาท่าเมียเรียบร้อย แต่ว่าบ่ได้เอากระซ้อนมานำ จั่งว่าแหละ เขาเฮ็ดงานกันคนละโรงแหมหญิง เขาก็ท่าเอากระซ้อนกับเมียเขา เขาก็แนมหน้าแนมหลังคุยกับคนข้างๆ อยู่ว่าตอนใดเขาสิมา คนข้างๆ เพิ่นก็ว่า เอ้า บ่แม่นหำแหล่ไปเอาซ้อนอยู่ห้องละบ่ มันคือจั่งไปดนแท้ ว่าซั้นว่า ฉันก็เลยตอบว่า ฉันก็บ่ฮู้คือกัน ฮู้แต่ว่าเมียเพิ่นน่ะประชุมอยู่ เบิ่ง เขากินจนว่าสิหมดโรงอาหารล่ะ พี่สาวกับพี่เขยฉันก็บ่ทันมาอยู่ ฉันก็แนมหาแนมหน้าแนมหลัง ตอนใดสิมาจักเทื่อ ฉันสิเว้าสู่เธอฟังเด้อหญิง โรงงานฉันน่ะ บ่ต้องเตรียมเงินมาจักบาทก็อยู่ได้หมดมื้อ เพราะว่าเขาเลี้ยงอาหารสามมื้อแหมหญิง เช้า เที่ยง แลง สำหรับฉันน่ะ ฉันก็กินทุกคาบเลยจ้า เพราะว่าฉันประหยัด ตอนเช้าฉันก็มาสายแหน่จักหน่อย ฉันก็สิเตรียมกระปุกมาซุมื้อล่ะ มาตักข้าวตักแกง แล้วฉันก็ไปนั่งกินอยู่หม้องเฮ็ดงาน แต่ตอนเช้าคาบเช้าฉันก็กินบ่หลายดอก กินสองสามคำฉันก็อิ่ม หากแต่ว่าฉันก็ห่อไปซุมื้อ ห่อไปให้สามีฉันนั่นล่ะ เขากินข้าวเช้าซุมื้อ แต่สำหรับฉันน่ะ บางมื้อก็กิน บางมื้อก็บ่กิน แล้วแต่มื้อหิวมื้อบ่หิวเนาะหญิง จนป่านนี้ล่ะพี่สาวกับพี่เขยฉันก็บ่ทันละมาอยู่ ก็พากันคุยกับคนข้างข้างว่ายามใดเขาสิมา เขาไปเฮ็ดหยังอยู่ คนข้างข้างก็เลยถามฉันว่าบ่แม่นช้อนทับมันตายแล้วบ่ ว่าซั้นว่า โอ๊ย เว้ากันไปก็หัวกันไป หัวเต๊อะหัวเติน เว้าแต่พอขำขำคลายเครียดเนาะ เวลางานก็บ่มีเวลาเว้ากันดอกค่ะ ต่างคนต่างเฮ็ดงานหน้าที่ไผหน้าที่มัน คุยกันก็มีเวลาเดียวนี่ล่ะค่ะ เวลานั่งกินข้าวนี่ล่ะ มีหยังก็มานั่งคุยกันหัวเต๊อะหัวเตินกันในวงข้าวนี่ล่ะ ตอนนี้ฉันก็เริ่มอิ่มแล้วเด้อหญิง ฉันก็เริ่มเล็มไอ้น้ำแกงแล้ว เริ่มซดซดซดน้ำแกงแล้ว ฉันเสียดายเนาะหญิง จนป่านนี้ล่ะพี่สาวกับพี่เขยฉันก็บ่ทันมาอยู่ ตักข้าวใส่ถ้วยไว้จนว่าแห้งละ แมงวันมาตอมแล้วก็ยังบ่ทันละมาอยู่ ฉันกำลังนั่งกินแซ่บแซ่บ สามีฉันก็บอกว่า หนูซื้อไอติมมาให้พี่ด้วยนะ ฉันก็เลยตอบว่า หนูรู้ หนูตั้งใจจะซื้อให้อยู่แล้ว เพราะหนูรู้ว่าพ่อชอบกิน เขาก็เลยสอดฉันมาว่า อ้าว ถ้าพี่ชอบกินเบียร์ ซื้อเบียร์เข้ามาให้พี่ได้ไหม ฉันก็เลยว่า หือ ไม่ได้ สามีฉันนี่เขาก็สิเป็นคนตลกอย่างหนึ่งเนาะ เขาสิมักเว้าหยอกเว้าแกล้งฉันมาลามจามจาไป อยู่กับเขาก็คลายเครียดหั้นเดะหญิง ตอนนี้ฉันก็เริ่มซดน้ำแกง ฟ้าวซดเอาซดเอาแล้ว เพราะว่าฉันฟ้าวออกไปหน้าโรงงาน ตอนนี้ฉันก็เริ่มบอกให้อ้วนมันซอยซดซอยฉันกินแล้ว อ้วน เอากินกิน เหลือตอนหนึ่งน่ะ กินซอยแหน่ กินแล้วแล้วก็พากันเก็บถ้วยไผถ้วยมัน แล้วเราก็มีหน้าที่แค่ไปเทเศษอาหารออก แล้วก็เอาถ้วยไปแช่ ก็สิมีแม่ครัวเขาล้างให้เรา หน้าที่เราก็มีอย่างเดียวก็คือว่าเอาช้อนเราที่เรากินนี่ล่ะไปล้าง นี่ฉันก็เริ่มย่างต่อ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 งไปล่ะ เขาก็สิมีหม้องให้เทเศษอาหาร บางคนเขามีหมูมีหมาเขาก็เอาถุงมาใส่เศษอาหารเนาะ นี่ฉันก็สิเอาไปให้แม่ครัวล้างแล้ว เขาก็สิมีเครื่องล้างถ้วยอย่างดีเดะหญิง นี่ก๊อกน้ำสำหรับพนักงานล้างกระซ้อน เขาก็สิยาวเหยียดเลย ล้างแล้วแล้วอีอ้วนมันก็ฟ้าวปั่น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  พู้นหน้าโรงงานฉันพู้นสุดหูสุดตาพู้นล่ะ บักอย่างไกลเลยล่ะหญิง ฉันก็เลยต้องได้ปั่นจักรยานออกมากัน นี่ บัดทีนี้ฉันก็ย่างดิ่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 งไปหน้าป้อมยามเลย บัดทีนี้ไปหาบักกะท้อน ถามว่า อ้วน ฉันคือจั่งบ่เห็นบักกะท้อนเลย แล้วให้เอื้อยฉันบอกว่าบักกะท้อนอยู่หน้าโรงงาน บ่เห็นมีบักกะท้อนเลยอ้วน อีอ้วนก็เลยบอกว่า เอ้า เธอก็โทรหาเอื้อยเธอแหม บัดทีนี้ฉันก็เลยผิดหวัง ฉันก็เลยมาย่างหาแนวกินหน้าโรงงาน นี่ล่ะบรรยากาศที่ว่าเขาขายของอยู่หน้าโรงงาน เธอก็สิสงสัยกันแหละเนาะหญิงว่า เอ้า หน้าโรงงานคือจั่งคนน้อยแท้ คือบ่มีคนมาซื้อของ บ่แม่นเด้อหญิง โรงงานฉันน่ะพักสองเวลา 11 โมงครึ่งกับเที่ยง ส่วนฉันน่ะได้พัก 11 โมงครึ่ง ออกมาเวลานี้คนก็เลยบ่หลาย คนที่พักพร้อมฉันน่ะเขาก็กินบ่ทันแล้วเนาะหญิง โรงงานอื่นเขาพักเที่ยง คนมันก็สิหลายแหน่จักหน่อยล่ะ ดีแล้วล่ะ 11 โมงครึ่งนี่ก็ดีคือกัน ฉันขี้คร้านมาต่อแถวถ้าเกิดคนหลายอะนะ พ่อค้าเขาก็ถามฉันว่า เอาไส้อะไร เอาไส้อะไร ฉันก็เลยตอบว่า สองถ้วยนี้เอาข้าวเหนียวกับถั่ว อีกถ้วยหนึ่งเอาข้าวโพดกับถั่ว พ่อค้าน่าสิเป็นพม่าแหละฉันว่า เพิ่นเว้าบ่ค่อยชัดแหมหญิง ตอนนี้พ่อค้าก็ฟ้าวตักใส่ให้ฉัน ฟ้าวตัก ฟ้าวตัก เพราะว่ามันเริ่มใกล้สิเที่ยงแล้ว ถ้าเที่ยงปึ๊บนี่คนสิมาหลายเด้เลยหญิง ลาวก็ฟ้าวตัก ฟ้าวตัก ไอติมนี่ก็มีของพี่สาวฉันถ้วยหนึ่ง ของฉันถ้วยหนึ่ง แล้วก็ของสามีฉันนำถ้วยหนึ่ง นี่พ่อค้าก็บอกเด้ว่า สองถ้วยนี้น่ะ เป็นข้าวเหนียวกับถั่วนะ เขาก็แยกให้ฉันอย่างดีเด้ ถ้าเบิ่งนี่ ฉันก็เลยบอกไอ้อ้วนว่า อ้วน อ้วน ถ่ายบรรยากาศให้ฉันแหน่ เดี๋ยวฉันสิย่างถือของให้เธอถ่ายตามก้นฉันเด้อ ไอ้อ้วนมันก็จัดให้ฉันเลยนี่ล่ะ ฉันก็ได้มาบักสีดา แล้วก็ไอติมนี่ล่ะ ส่วนบักสีดาน่ะเป็นของเอื้อยฉันกับของไอ้อ้วนเด้อ บ่แม่นของฉัน ไอ้อ้วนมันก็เริ่มปั่นไปแล้วบัดทีนี้ ปั่นไปนำเพิ่นก็เว้าเรื่องราวให้ฟัง หว่างไปเอาจักรยานหว่างหนึ่งเพิ่นหยิบผิดคันไปพ้อเจ้าของเขาก่อน นี่ ตอนนี้ฉันก็เริ่มเข้ามาฮอดหม่องเฮ็ดงานฉันล่ะ ฉันก็ย่างด่อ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 งมาหม่องโต๊ะเฮ็ดงานฉันเลย สามีฉันก็แนมมาว่าเห็นฉันถือไอติมมาแล้ว เขาก็ย่างมาเอา ย่างมาเอาก็มาเอาอันไอติมที่ว่าคู่กันนั่นล่ะ ถ้วยที่เขาบอกว่ามันมีข้าวเหนียวกับไอ้บักถั่วนั่นล่ะ ฉันก็เลยลืมคาว ฉันก็หยิบถ้วยนั่นมากิน บัดใดแท้ของฉันน่ะมันอีกถ้วยหนึ่ง ถ้วยที่เขาแยกมาต่างหาก พอกินไปกินมา พ้อข้าวเหนียวเท่านั้นแหละ ก็เลยบอกเอื้อยฉันว่า เธอ เธอ ถ้วยนี่มันเป็นข้าวเหนียว มันบ่แม่นข้าวโพด พอเอื้อยฉันมาฮอด ฉันก็เว้าเรื่องราวให้เพิ่นฟัง เรื่องที่ไอ้อ้วนไปจับจักรยานผิด ก็ฉันถามพี่อ้ายฉันแล้วว่า พี่แหล่ พี่แหล่ จักรยานจอดอยู่หม่องใด เพิ่นก็บอกว่านั่นแหละ จอดอยู่ต่อดากกันนั่นแหละ ฉันก็ย่างโด่งๆ ออกไปว่าต่อดากกัน ฉันก็เห็นมันต่อดากคันดำ ฉันก็เลยบอกไอ้อ้วนว่า อ้วน นี่คันนี่ล่ะ ไอ้อ้วนกำลังแต่สิจับ บัดใดแท้เจ้าของเขามาพอดี เขาละจับเอาก่อน ไอ้อ้วนมันก็หน้าแตก มันก็บอกว่า เธอเห็นบ่ ฉันหน้าแตกเลย บ่แม่นเธอเด้หน้าแตกอะน่ะ ฉันก็เลยย่างไป อ้วน น่าสิคันนี่ล่ะ ฉันก็เลยบอกมัน จักรยานน่ะมันก็สีคือกันนั่นล่ะพี่น้อง สีแดง แต่คันนั้นมันสิออกชมพูจักหน่อย บัดทีนี้ฉันก็เลยบอกไอ้อ้วนว่า อ้วน คันนี้ล่ะ คันนี้แท้ๆ ก็เลยได้พากันปั่นออกไป มาเว้าให้พี่สาวฉันฟัง เขาละหัวจนว่า เขาก็ถามฉันว่าจำจักรยานบ่ได้ติ ฉันก็เลยตอบไปว่า มันก็ยี่ห้อเดียวกันแหม แค่มันสีต่างกันหน่อยเดียวเอง คันที่ไอ้อ้วนไปจับผิดนั่น มันออกสีชมพู ออกชมพูก็บ่ชมพู แดงก็บ่แดงอะนะ แต่ของเอื้อยฉันน่ะมันแดงเลยล่ะ บัดทีนี้กินไปกินมาฉันเริ่มพ้อข้าวเหนียวแล้ว ฉันก็เลยบอกเอื้อยฉันว่า เธอ เธอ มาแลกข้าวเหนียวกับข้าวโพดกับฉันบ่ เขาก็เลยตักข้าวโพดให้ฉัน คนหา คนหาข้าวโพดให้ฉัน ฉันก็เลยบอกว่า ขอบคุณค่ะ ฉันก็เลยเอาข้าวเหนียวให้เขาคืน บัดทีนี้มาแลกกัน บัดทีนี้พอเขาเหลียวมาเห็นฉันถ่ายกล้องไปหาเขา เขาบอกว่า เธอ มาถ่ายฉันเฮ็ดหยัง เบิ่ง ฉันอ้วนก็อ้วน ดากฉันก็ใหญ่ ฉันก็เลยตอบเขาไปว่า โอ้ย มันบ่เห็นเธอดอกหญิง เห็นแค่หน่อยเดียวเอง เขาก็เลยบอกว่า อุ๊ย เบิ่งเห็นแต่ดากฉันโอนโตนอยู่ ฉันก็เลยฟ้าวหันกลับมาหาฉันทันที